สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสาร Leicester City ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับตำนานจิ้งจอกสยามแฟนจิ้งจอกชอบสิ่งที่โอกาซากิตำนานของสโมสรกล่าวหรือไม่ชินจิโอกาซากิเป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกและกองหน้าเขามีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในประเทศเยอรมนีจากผลงานการลงเล่นฟุตบอลระดับบุนเดสลีกาถึงสี่ฤดูกาลกับฟาวเอฟเบสตุสการ์ดและก็สโมสรฟุตบอลไมล์ศูนย์ห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันสิบห้า โอกาซากิเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้สโมสรของพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านปอนด์และก็ได้รับการอนุมัติในการออกใบอนุญาตการทำงานโดยการลงเล่นให้กับสโมสรครั้งแรกในเกมนัดแรกที่ชนะซันเดอร์แลนด์ สี่ประตูต่อสองแล้วก็ประตูแรกของเขานะครับเกิดขึ้นในเกมที่ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็พาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้สำเร็จในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่ผ่านมาปัจจุบันเขาลงเล่นให้กับ อูเอสกาในเซกุนดาบิชิออนนะครับลีกรองของสเปนแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นแฟนๆของเลสเตอร์เนี่ยหลงรักตำนานสโมสรอย่างชินจิโอกาซากิตอนนี้กองหน้าชาวญี่ปุ่นจะรักจิ้งจอกสยามมากขึ้นหลังจากอดีตกองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับเส้นทางการค้าแข้งที่ยากลำบากแค่ไหนก่อนการคว้าแชมป์ของพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ที่ผ่านมาคำตอบสำหรับสิ่งนี้คือโอกาซากิพยายามทำเกมรุกฝ่าคู่แข่งตั้งแต่นาทีแรกจนถึง เก้าสิบ นาทีขึ้นไปแต่เขากลับถูกเปลี่ยนออกมาจากเกมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลังผ่านไป หกสิบ นาทีนอกเหนือจากการยิงประตูแล้วก็สนับสนุนเพื่อนร่วมทีมในการทำประตูเขาจึงเป็นแข้งที่มีน้ำใจมากที่สุดในลีกเท่าที่เคยเห็นมาความน่าเชื่อถือและความขยันขันแข็งทำให้ผู้เล่นอย่างเจมี่วาร์ดี้และก็ริยัดมัดเรสเติบโตเป็นผลทำให้ทีมได้รับชัยชนะในช่วงท้ายฤดูกาลมีชื่อเสียงไปทั่วโลกตอนนี้ชินจิโอกาซากิได้รับความชื่นชมจากแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้มากขึ้นและต้องชื่นชอบกับสิ่งที่เขาได้กล่าวไว้โอกาซากิได้เผยกับเดอะซันว่าเขากำลังจับตามองผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ชุดนี้เป็นพิเศษเขาประทับใจกับเบรนดอน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้และก็อดีตคู่หูของเขาอย่างจิมมี่วาร์ดี้อย่างมากนอกจากนี้แล้วนะครับโอกาซากิเนี่ยยังเชื่อว่าสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่สองของสโมสรแล้วก็นั่นเป็นความใฝ่ฝันของโรเจอร์อดีตนายใหญ่ของเขาในถิ่นคิงเพาเวอร์หวังให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเมื่อปี สองพันสิบหก หลังจากล่าสุดเนี่ยเขาสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้แล้วก็ยังได้กล่าวอีกว่าเขาหวังว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ สำหรับข่าวต่อไปเบรนแดน โรเจอร์อัปเดตความพร้อมของลูกทีมครับก่อนบุกไปเยือนสลาเวียปรักส์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรกที่จะลงเตะในคืนวันพรุ่งนี้แล้วก็ทำการแข่งขันเวลาเที่ยงคืนกับอีก ห้าสิบห้า นาทีเลสเตอร์ซิตี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายโดยล่าสุดนะครับริคาร์โด เปเรราเนี่ยแบ็กโปรตุเกสที่กลับมาลงสนามให้กับทีมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอาการกล้ามเนื้อตึงแล้วก็จะไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมนี้อย่างแน่นอนส่วนเจมส์จัสตินนะครับที่รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าในเกมเอคัพกับไบรตันที่มีกำหนดผ่าในวันพรุ่งนี้คือวันพฤหัสบดีนะฮะนักเตะเกือบทั้งหมดเนี่ยฟิตพร้อมที่จะเดินทางมีแค่ริคาร์โด เปเรราที่ไม่สามารถเดินทางไปกับทีมได้เขารู้สึกตึงกล้ามเนื้อเล็กน้อยเขาจะพลาดในเกมนี้และก็น่าจะกลับมาในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ได้อย่างแน่นอนส่วนเจมส์จัสตินนะครับจะเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายต่อไปด้านทีโอทีคาสเตนเย่เนี่ยเข้าซ้อมกับทีมได้แล้วและจะพร้อมในเกมสุดสัปดาห์แต่เวสลีย์โฟฟาน่าและก็อาเยโชเบเรสเนี่ยยังคงต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม สัปดาห์เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะบุกไปเยือนสลาเวียปรักส์คืนวันพฤหัสบดีนี้ก่อนจะกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกกับเอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ควันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนั่นก็คือเวลาที่ทำการแข่งขัน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ